コリ。 Uta no Prince Sama Music2。
แล้วก็สวัสดีกันด้วยนะคะพบกับดิฉันAomAmm Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็มาถ่ายในเวลาเดิมเช่นเดิมเหมือนเคย ซึ่งคราวนี้เราอยู่กันใน part ที่ 4 แล้ว ซึ่งคราวนี้ จบด้วยคะแนนที่เอกฉันท์เกินไปและไม่มีใครโหวตเพิ่มเพราะว่าตอนนี้ยอดคนดูแค่ 5 คนช่างมันละกัน ซึ่ง เราก็พูดถึงว่าคลิปนี้เราจะมาเล่นใครนะ ก็ เล่นไอซิ่วไอดำมนุษย์ต่างดาวไม่ใช่ละ ไปไกลละ ก็ต้องเข้าใจเขานะว่าเขาอยู่ในเมืองที่เป็นทะเลทรายใช่ไหมเพราะฉะนั้นแดดมันก็เลยแรงแล้วบวกกับเขา น่าจะเคยถูกแดดมามากหรือไม่ก็อาจจะมี พ่อแม่ดำเป็นต้น
奏でてみろ。
เอ้ากดอะไรโอ้ยไปไกลละไกลไกลไกลยาวไกล เผลอกดโหลด save โหลด save นี่แหละดีแล้วโอยยะโอโตยัน เมื่อกี้กดผิด ด้วยความกดผิดขั้นสุดจริงๆอ๋อแล้วก็อีกอย่างคลิปนี้จะแอบลับเป็นคลิปพิเศษเล็กๆนะคะตรงที่ ปกติอะสังเกตนะชื่อคลิปอะข้างท้ายดิฉันจะ แปะชื่อเพลงไว้ใช่ไหมแต่คราวนี้ช่วยไม่ได้จริงๆเพราะดูสิ ใครอ่านออกก็สู้ๆนะแต่ดิฉันอ่านไม่ออก โปรดเข้าใจ คนไม่เคยเรียนญี่ปุ่นโปรดเข้าใจนะคะ อยากไปเรียนจะบ้าตายอยู่แล้ว
夢とあなた。
อันที่จริงเขาก็มีอ่านชื่อเพลงให้นะ แต่ถาม ฟังทันหรือว่าได้ยินไหม เมื่อกี้ไม่อ่ะ ขอปฏิเสธเลย บวกกับ อันที่จริง ถึงในคลิปอ่ะ มันจะเหมือนเสียงเกมเบาใช่ไหม เอาตรงๆเลยคือ ลำโพงตอนเนี้ย ลำโพงทำเสียงแบบว่า เสียงเกมดังจนดิฉันกลัวว่าพ่อกับแม่จะตื่นมาแล้วเนี่ย เพลงนี้ก็ไม่ได้นับว่าช้าหรืออะไร แต่ก็นับว่าเพราะดีนะคะ แล้วก็มาค่อยทำใจก่อนหน้านี้ ไปฝึกมาเล็กๆน้อยๆ เพราะว่าก็อย่างที่บอกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้แตะคอมเลย แล้วพอไม่ได้แตะก็เพื่อความดีสังคมเราต้องไปฝึกปรือฝีมือก่อนแล้วค่อยกลับมาเล่นใช่ไหม เอ้า เมื่อกี้ไม่ทันได้กดอะไรเลย สารภาพนะ แอบไปฝึกฝีมือกับเพลง Over the Rainbow ของโอโตยะเลเวล 3 มา ก็โอเคอยู่ แต่ก่อนหน้านี้ไม่ได้กดอะไรเลยจริงๆนะเฟรย ใช้กฎเดิมนะคะ ถ้าต้องเล่นซ้ำรอบที่3 ตัดคลิป นะ ว่างๆไปซื้อไมค์กับจอยเลยก็ดีนะ ถ้าถามอะ อยากซื้อมันทั้งไมค์ทั้งจอยเลยว่ะ พี่ชายที่เป็นญาติมีจอยแต่คงไม่มีทางให้มาง่ายๆหรอกเนาะ โอ้ เพิ่งแอบเหลือบมองข้างซ้าย เหลือบมองเสร็จเงิบค่ะ เงิบเสร็จไงต่อ แอบมือชาเล็กๆ โอ้ย ตาตันสิคะ เราจะไม่เหลือบไปมองนะคะ หรือจะเหลือบดี ก็ ถ้าเป็นช่วงโล่งๆก็เหลือบๆไปแล้วกันนะ ถ้ายังไม่โล่งก็ไม่ต้องเหลือบ นะ ตอนนี้จำได้แล้วว่าเพลงอะไรเร็วที่สุดในเกมนี้ในความรู้สึกของดิฉันเนี่ย ซึ่งเพลงนั้นยังไม่ปลดล็อกนะ ถ้าปลดเมื่อไหร่ ถ้ามีเหตุการณ์ที่ต้องเล่นเมื่อไหร่ ค่อยไปบ่นในคลิปนั้นแล้วกันนะว่ามันเป็นเพลงอะไร เอาเป็นว่าเราจะไม่พลาดพิงถึงเพลงนั้นจนกว่าเราจะได้เล่นนะ อืม
Excellent。あなたの曲はみんなを笑顔にします。こ
<laughs> อ่ะ
れからも頑張っていきましょう。
มาเราต้องฟังให้จบไหนๆก็ไหนๆแล้ว ดิฉันเล่นโอ๊ะ
何かが追加されたようです。
อ่านไม่ออกเนี่ยบอกเลยชื่อ คือ อันสุดท้ายภาษาอังกฤษที่อ่านว่า emotion เนี่ยอ่านออกแต่อีภาษาญี่ปุ่นข้างหน้าเนี่ยเกาหัวทันที มันก็เป็นเพลงภาค2ของ เป็นเพลงของภาค 2,000% ของซิลนะแต่แน่นอนว่าเราจะมาปลดล็อกเนื้อเรื่องกันก่อน
無理をしてはいけませんよ。
แล้วค่อยไปเล่นเพลงใหม่ เมื่อไหร่มิวสิกภาค3จะมีภาคฟรีมาให้สักทีเนาะ บอกเลยนะคะ อุตตาปิ้นเนี่ยหาของขายในไทย ยากพอสมควรเลย แต่ได้ข่าวว่าได้ไปสอยโมเดลมาแล้ว โมเดลแบบเป็นจีบีน้อยน่ารักน่ารักของภาค 1,000% ส่วนของ 2,000 ยังขี้เกียจซื้ออยู่ 1,200 ครบเซตนี่ลาตายก่อนเถอะ ถ้าจะให้พ่อกับแม่ซื้อให้นี่ ลาก่อย อดจ้ะ อ้อแล้วก็อีกอย่างที่ดิฉันน่ะตั้งใจจะ มาแคสวันนี้ ก็มีแอบมีจุดประสงค์อยู่นะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่โรงเรียนของดิฉันน่ะ บอกว่าใครติดศูนย์รมสมพบ้าง ซึ่ง ก็กะมาฉลองอยู่แล้วเพราะว่า โอ้ย พออะไรคือเมื่อกี้โทรศัพท์มันขึ้นแบบเมลเข้าปุ๊บ มัน ทำการกระตุกทันใด แล้วก็พูดต่อจากเมื่อกี้นะคะ เอ้า ยาลิอาดนะ อีสลัด บอกเลยว่า ไม่ยอมให้มิสแน่นอน ตานี้เรามาด้วยความอารมณ์ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะพยายาม ถ้ามันมิสเมื่อไหร่ก็เล่นใหม่ เราจะพยายามให้ไม่มิสนะคะ อ๋อ แล้วก็ที่บอกว่าวันนี้อารมณ์ดีเพราะว่าไม่ติดเลย แล้วก็ไม่คิดว่าจะติดอยู่ตั้งแต่แรกแล้ว ก็เลย นะ กะจะมาฉลองในคลิปซะเลย มาเล่นอุตะปิ้นภาคมิวสิกภาค2ฉลอง คืออะไร กูดเราไม่ว่าตานี้เราปล่อยกูดได้ แต่จะไม่ปล่อยมิสเข้าใจ
それでも諦められぬ
เฮ้ย แป๊บนึงนะคะ ขอตัดคลิปนะคะ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าอยากจะบาตาย โอเคนะคะ ขออนุญาตตัดคลิปแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเล่นจบแล้วจะกลับมาใหม่นะคะ แล้วก็กลับกันมาอีกครั้งนะคะ เล่นเคลียร์เรียบร้อย คือด้วยความที่ว่าเครื่องดิฉันมีปัญหากับแฟลชเล็กๆ ก็เลย
Excellent。あなたの曲はみんなを笑顔にします。
คือดิ
これからも頑張っていきましょう。
ฉันใช้โปรแกรมแฟบในการอัดคลิปใช่ไหมล่ะ แล้วพอใช้แฟบแล้วอ่ะ เวลามันถึงช่วงระยะหนึ่งที่ทางตัวโปรแกรมเขากำหนดไว้มันจะตัด แล้วก็ถ่ายใหม่อัตโนมัติจนกว่าเราจะกดหยุดด้วยตัวเอง ซึ่งอีระหว่างช่องทางที่มันกำลังตัดแล้วเปลี่ยนใหม่เนี่ยแหละ ที่มันกระตุก มันเลยทำให้ดิฉันมีปัญหาในการเล่นเล็กน้อย แต่ว่าไม่เป็นไรก็อย่างที่บอก
無理をしてはいけませんよ。
ถ้าต้องหมดรอบที่3ปุ๊บ เราก็ค่อยมาตัดคลิปกันนะครับ
ミュージックスタート。
กระตุกตอนโล่งๆไม่ว่า แต่อย่ามากระตุกตอนที่กำลังจะกดได้ไหมล่ะ เนี่ย อย่างเมื่อกี้ไม่เอาเว้ย ยังดีที่เมื่อกี้ยังกดทันอยู่
はい。
โอ้ยคันขาเว้ย ขอโทษนะคะ ขอ
おお。
ยุงกัด เกลียดยุงจริงๆ ยุงนะหายไปได้เธอก็ดี
おお。
เนอะ เอาเป็นว่า
おお。
ตัดคลิปเลยแล้วกันนะ ง่ายดี แป๊บนึงนะคะ อันนี้ขออื่นๆแป๊บพอดีว่าเมื่อกี้ก็อย่างที่บอกนะว่าตัดคลิปก็ไม่ใช่ว่าเล่นเสร็จแล้วหรืออะไรหรอกนะ แต่ว่า คือ ก็รู้ใช่ไหมว่าเวลาที่เราทำคอมโบสูงๆแล้วอ่ะหน้าตัวละครทางฝั่งขวามันจะมีความสุขใช่ไหม แต่ดิฉันว่าดิฉันชอบหน้าซิลตอนที่ดิฉันทำให้แบบว่า ถ้าเวลาเราเล่นได้ ไม่ดีแล้วอยู่ๆมาเล่นดีตอนหลังหน้ามันก็จะเปลี่ยนเป็นแบบอีกแบบนึง ซึ่ง ใน มันก็วิธีทำให้กลายเป็นหน้ากลับกันจากหน้าที่มีความสุขเวลาได้คอมโบเยอะๆ หรือได้ S หรือ A ชัวร์ๆก็คือ แรกๆอาจจะเล่นดีแล้วไปหลุดๆตอนหลังๆแล้วไปเล่นใหม่ อันเนี้ยใช่หน้าเปลี่ยนแน่ นี่จะให้ดูเลย ลอมหลุดให้ดูเลย โอ๊ย หน้าหายพอดี ใครมองทันก็โชคดีไปนะคะ เอาใหม่ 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 ตอนนี้เราถ่ายมาหา <laughs> อะไรคือเรากด อย่างเกียน อันไหนกดซ้ำไม่กดเกียนละแทนนี้ รับรองไม่มีอันไหนไปแน่ๆ มั่วขนาดนี้ โอ้แรงอ่ะ ตั้งใจเล่นจะหน่อยก็ดีมั้ง ในเมื่อมันเฟลไปแล้วก็ตัดคลิปเลยก็แล้วกันนะคะลาก่อยเดี๋ยวกลับมาใหม่ ดูสิครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้เล่นรอบ3นะ ก็อีรอบเมื่อกี้นั่นแหละ แต่ว่าดูขนาดเราได้แรงซีไม่ได้ผ่านหรือได้เนื้อเรื่องอะไรเพิ่มสักนิด ยังอุตส่าห์ได้เพลงใหม่มาอีกนะยะหลอน เอาใหม่
さすが私のミューズです。
ตาก่อนหน้านี้ไม่รับ เราเกลียแล้ว คราวนี้ เราไม่เกลียแล้ว เรามาตั้งใจเล่นกันเถอะ
ミュージックスタート。
เราจะไม่เกรียนเกมแล้ว ตานี้เรามาดี หรือเปล่าวะ <laughs> หรือเปล่าวะ
コンボです。
เซฟมันตรงนี้แหละ เพื่อความอุ่นใจในอนาคต เพราะไหนๆเราก็ควงคอมโบมาตลอดแล้ว เอ้า อุตส่าห์ควงมา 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 เอ้า แหลกอีก
おお。
อีบ้าบอกแล้วจะไม่ยอมให้หลุด
わお。
ตานี้เราปล่อยไปก็ได้ เราไม่ซีกู้ตอนนี้ ตอนนี้เรามาตั้งใจเล่นกันเถอะหรือเปล่าวะ
もっと。